สวัสดีนักลงทุนครับ อย่าลืมนะครับ เปิดบัญชีกับ XM ในวันนี้ รับโบนัสฟรีทันที สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์ โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับผม สวัสดีนักลงทุนทุกท่านเลยนะครับสำหรับสถานการณ์ในช่วงบ่ายวันนี้ โดยรวมแล้วตลาดก็ยังตกอยู่ในสถานะแบบ risk on อย่างเห็นได้ชัดเลย โดยในส่วนของตัวสกุลเงินออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ จี บี พี ยังคงปรับตัวแข็งค่าสู่บริเวณที่หน้าของตารางครับเพราะได้รับแรงหนุนจากสภาวะของตลาด รวมถึงการที่ดัชนีฟิวเจอร์สหรัฐ ไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์ สามสิบ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย NASDAQ ก็ยังอยู่ในทิศทางแดนบวกทั้งนั้นเลยครับการปรับตัวแข็งค่าของตัวบรรดาสกุลเงินหลักรวมถึงดัชนีฟิวเจอร์สหรัฐนะครับจะสร้างแรงกดดันให้กับตัวของ ยู เอส ดอลลาร์อย่างแท่งเทียนปัจจุบันนี้นะครับนักลงทุนถ้าเราสังเกตจริงๆเนี่ยดอลลาร์เรียกได้ว่ามีการปรับตัวอ่อนค่าทำ low ใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอย่างแท่งก่อนหน้านี้ช่วงเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาลงมาเนี่ยลึกพอสมควรเลย เรียกได้ว่าทะลุแนวรับจิตวิทยาที่ เก้าสิบจุดศูนย์ศูนย์ อย่างง่ายเลยครับปัจจุบันนี้ตัว Dollar Index นะครับวิ่งอยู่ที่ระดับประมาณ แปดสิบเก้าจุดเก้าห้าเจ็ด ครับทุกท่าน การปรับตัวอ่อนค่าของดอลลาร์ก็เลยทำให้บรรดาตัวของยูโรนะครับออสเตรเลีย จี บี พี เนี่ยมีการปรับตัวขึ้นทำจุดสูงสุดใหม่ในระหว่างวันไปเลยครับ มาดูการเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำกันบ้างดีกว่าครับมีนักทุนถามมาเหมือนกันเอ๊ะคุณครับดอลลาร์อ่อนค่าแล้วเนี่ยทำไมทองคำถึงยังไม่ขึ้นสักทีเราอาจจะมองว่าราคาทองคำเนี่ยอาจจะยังอยู่ในช่วงของการปรับฐานตามหลักของเทคนิคก็ได้นะครับนักลงทุนเพราะว่าใกล้จะขึ้นสู่บริเวณโซนของตัว resistance แล้วนะครับก็อาจจะมีแรงเทขายสลับกลับลงมาเป็นระยะระยะแบบนี้ก็สามารถเกิดขึ้นได้เหมือนกันการเคลื่อนไหวของยิวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปีถึงแม้ว่าจะยังไม่สามารถที่จะผ่านตัวของแนวต้านที่ระดับ หนึ่งจุดหกห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ แต่การปรับตัวอ่อนค่าของยิวก็ยังไม่ได้เยอะมากมายนะครับตัวนี้อาจจะทำให้ราคาทองคำเนี่ยยังอยู่ในช่วงของการปรับฐานก็เป็นได้เหมือนกันครับ ทั้งนี้เรามาสู่เรามาดูในส่วนของตัวนักวิเคราะห์ที่คาดการเอาไว้ดีกว่าครับจาก เอฟ เอ็กซ์ Street เจ้าเดิมเลยนะครับนักทุนตอนนี้มีการปรับเป้าหมายใหม่ของทองคำในระยะสั้นๆทางด้านนักวิเคราะห์บอกว่าในระยะสั้นๆนี้ราคาทองคำอาจจะขึ้นไปยืนเหนือระดับ หนึ่งพัน แปดร้อยเก้าสิบ ก็เป็นได้เหมือนกัน เขาใช้คำว่า near term เลยนะครับ แต่ก็ไม่ได้ให้ในส่วนของตัวเหตุผลจากทางด้านปัจจัยพื้นฐานแต่อย่างใดนะครับ มองเป็นประเด็นในเรื่องของเทคนิคซะมากกว่าครับ ผมก็เลยไปดูบทวิเคราะห์ของนักวิเคราะห์อีกท่านหนึ่งมานะครับ เขาให้ในส่วนของตัวแนวต้านที่ใกล้เคียงมากกว่า ซึ่งแนวต้านตัวต่อไปของทองคำเนี่ยจะอยู่บริเวณประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก ครับ เราก็เลยนำทั้งสองตัวมาประยุกต์รวมกัน กล่าวก็คือว่าถ้าราคาทองคำสามารถยืนเหนือ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง เจ็ดสิบหก ได้ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ก็คงจะไม่ใช่เรื่องยากครับที่ทองคำจะสามารถขึ้นไปแตะได้นะครับนักลงทุน โดยในส่วนของตัวปัจจัยพื้นฐานอย่างที่เราทราบกันดีครับว่าช่วงนี้ตัวของ ยู เอส ดอลลาร์นั้นยังมีแรงกดดันนะครับจากประเด็นการคลายความวิตกกังวลเกี่ยวกับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย แล้วก็ประเด็นในเรื่องของตัวเงินเฟ้อที่ธนาคารกลางสหรัฐครับได้ออกมาเน้นย้ำกันอย่างต่อเนื่องก็เลยทำให้ดอลลาร์เนี่ยช่วงนี้ไม่ค่อยมีกำลังเท่าไหร่นะครับเมื่อเทียบกับบรรดาสกุลเงินหลักลงไปทำนิวโลใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้ว และนี่ก็คือการสรุปสถานะตลาดเกี่ยวกับทองคำในช่วงบ่ายวันนี้ครับ สวัสดีครับ
ที่ เอ็กซ์ เอ็ม เรามองหาวิธีการที่จะตอบแทนลูกค้าของเราอยู่เสมอสำหรับความภักดีและการสนับสนุนจากลูกค้าที่มีให้กับเรา ขอแนะนำโปรแกรมแนะนำเพื่อนของ เอ็กซ์ เอ็ม เชิญชวนเพื่อนของคุณมาเข้าร่วมกับ เอ็กซ์ เอ็ม คุณสามารถได้รับเงินสูงสุด สามสิบห้า เหรียญสำหรับการแนะนำที่สำเร็จแต่ละครั้ง ยิ่งคุณเชิญชวนเพื่อนเข้ามาได้มากเท่าใด คุณก็ยิ่งจะได้รับเงินมากขึ้นเท่านั้น แชร์ลิงก์ของคุณไปบนโซเชียลมีเดียหรือเชิญชวนเพื่อนผ่านทางอีเมล และติดตามความคืบหน้าของเพื่อนที่คุณแนะนำมาได้ทางแดชบอร์ด แล้วเพื่อนของคุณล่ะ พวกเขาจะได้รับเครดิต ห้าสิบ เหรียญสำหรับใช้ในการเทรด ใช้แล้วมันง่ายมาก มาเข้าร่วมโปรแกรมแนะนำเพื่อนของ เอ็กซ์ เอ็ม และเริ่มรับเงินได้แล้ววันนี้